ครับสวัสดีครับผมชานะครับหรือว่าชาญชัยฟ้าแก่นศรีครับผมทีมโพแดงครับ
สวัสดีครับผมวิชยุทธ คนึงโชตินะครับชื่อเล่นชื่อซันนะครับมาจากทีมโพแดงเช่นเดียวกันครับ
สำหรับมายากลของผมนะครับก็ signature ที่ทุกคนจะรู้จักก็คือมายากลเสกนกครับแต่มันจะไม่ใช่แค่นกสีขาวธรรมดานกของผมเนี่ยเป็นนกมาคอที่ตัวใหญ่ๆครับผมใช่ครับสิ่งที่คนรู้จักแล้วก็เห็นแล้วก็จดจำว่าคนนี้ชานะต้องเป็นนกมาคอเท่านั้นครับ
ครับมายากลของผมนะครับที่เป็น signature ก็คือการเล่นบนเวทีครับเป็น stage performance เป็น stage magic ครับแล้วก็ทำให้บนเวทีเหมือนเป็นละครเวทีขึ้นมาครับเป็นการสร้างมายากลในรูปแบบใหม่ที่มี story มีเรื่องราวร้อยเรียงกันครับ
ผมกับซันครับมีโอกาสได้ร่วมถ่ายรายการซูเปอร์มัมนะครับผมที่ครั้งแรกที่เจอกันเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ออกงานสยามสตรีทร่วมกันสำหรับผมนะครับซันเป็นนักมายากลที่มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในแนวของละครเวทีที่ผสมกับมายากลสำหรับผมผมยกให้ซันในเรื่องตรงนี้อันดับหนึ่งของไทยเมืองไทยณตอนนี้ผมยกให้เขาเรื่องนี้ครับ
พี่ชาญนะครับผมรู้จักเขาในวงการเพราะเขาก็เป็นรุ่นพี่ผมนะซึ่งพี่ชาญเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ทำให้การเสกนกออกมาเป็นรูปแบบทันสมัยเป็น modern ขึ้นมาครับแล้วก็ผมลืมมายากลนกสมัยเก่าไปแล้วถ้ามาเจอเขาเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเห็นเขาเป็นคนที่เล่นกลนกและ modern สุดถ้าเลือกได้ดูก็คงเลือกดูพี่ชาญนะครับ เท่าที่ทราบคือทีมของเราจะต้องเจอกับพี่สามกับพี่เคน
เคนไหนครับ เคนนักมวยปั้มหรือเปล่า ชื่ออะไรนะอีกคนหนึ่งพี่อะไรนะพี่สามเหรอครับ
อุ้ย พี่สามกับพี่เคนนะใช่ครับ
ก็บอกแล้วครับว่าสามก็ไม่ใช่ที่หนึ่งนี่ครับ ครับผม